อย นายน้อย นายน้อย ท่านเป็นอะไร นายน้อย ท่านอย่าทำให้ข้ากลัวสิเจ้าคะ นี่ข้าอยู่ที่ไหน หวังลุยแห่งตระกูลหนานเย่หวัง นายน้อย เฮ้อ นายน้อย ในที่สุดท่านก็ฝืนฐานเอกลัวแทบตาย เกิดใหม่หรอ ดูเหมือนว่าความทรงจำและร่างกายนี้กำลังถูกหลอมรวมเข้ากัน เมืองหนานเหย่คือที่ไหนกัน นายน้อย นายน้อย ท่านจะทำให้ข้ากลัวสิเจ้าขาช่วยพูดอะไรหน่อยเส ข้าไม่เป็นไร แค่เลิกเขย่าได้แล้ว ถ่ายเอ๋อ เจ้าใจข้านั่งอยู่ที่ตอกนี้ไปตลอดเลยหรือยังไง เจ้าช่วยไปซื้ออะไรให้ข้ากินหน่อยได้ไหม ข้าหิวจะแย่อยู่แล้ว เออ เจ้าค่ะ ข้าจะไปซื้อของกินมาให้นายท่านดังนั้น นายน้อยห้ามหลอกท่านเอ๋ออีกนะเจ้าค่ะ ตามความทรงจำของเจ้าของร่างนี้ ตัวข้าตอนนี้อยู่ในทวีปทงสวน แต่ทำไมทุกอย่างดูเหมือนจะแตกต่างออกไป คนพวกนี้ไม่มีพลังวิญญาณในร่างกาย แต่มีพลังและเลือดที่แข็งแกร่ง ตอนนี้เราได้เกิดใหม่แล้ว มาลองคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าก่อนดีกว่า เจ้าของร่างนี้เป็นทายาทของราชวงศ์เมืองหนานเหย ตามความทรงจำของเจ้าของร่างนี้ เขาไปที่หอนางลมก่อนที่เขาจะเสียชีวิต แล้วเขามาอยู่ในตอกนี้ได้ยังไง จุดตรงนี้ยังไม่ชัดเจน ใครเป็นคนฆ่าเขากัน เจ้าของร่างนี้มีความสามารถที่ไม่ค่อยดี ตระกูลหวังใช้ทรัพยากรทั้งหมดของพวกเขาในการฝึกฝน เจ้าของร่างนี้ แต่เขาสามารถไปถึงระดับ3เท่านั้น นายน้อย รีบกินเถอะเจ้าค่ะ กินเสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านกัน บนพื้นนี้ นี่คือหญ้าวิญญาณปัตตภีใช่แล้วเหตุใดจึงมีจำนวนมากขนาดนี้และเหตุใดพวกมันถึงเติบโตในที่แบบนี้ทั้งยังไม่มีใครมาเอาพวกมันไปอีก นายน้อยมีอะไรงั้นหรอ เสือทั้งหมดนี้เป็นหญ้าวิญญาณปัตตภีหมดเลย ด้วยหญ้าวิญญาณปัตตภีแม้ว่าจะไม่มีทรัพยากรอื่นใดให้พร้อมใช้ข้าก็สามารถหลอมมันให้เป็นยาเหลวได้เมื่อถึงเวลาร่างกายนี้ นายน้อยเป็นบ้าไปแล้วหรอ ไม่ก็ไม่มีนี่นะนายน้อยท่านจะทำให้ข้ากลัวเสีย เอ๊ะหญ้านี่เมชื่อว่าอะไรแล้วเขาขายกันราคาเท่าไหร่หรอ ชนิดนี้เรียกว่าหญ้าหางจิ้งจอกมีอยู่ทุกที่ในโลกไม่มีราคาแม้แต่บาทเดียวและแม้แต่สุนัขก็ไม่กินมันจากความทรงจำของเจ้าของร่างนี้โลกนี้ยังคงเป็นทวีปถงสวนแต่ทำไมหญ้าวิญญาณปัตตภีที่มีค่ามากในตอนนั้นถึงไม่มีคุณค่าเลย เนื่องจากหญ้าวิญญาณปัตตภีกลายเป็นเส้นนี้ดังนั้นยาอื่นๆก็คงเช่นกันบ้านกันเถอะ หวังลุยลูกชายคนโตของตระกูลหวังไม่ใช่หรอไหนของที่เขาถืออยู่จึงดูคุ้นๆนัก ที่เขาถืออยู่นั่นมันหญ้าหางจิ้งจอกนี่นะ นี่เขาโง่หรือเปล่า เผิงลูกพี่ลูกน้องของหวังลุย สีว่าใครมานั้นน้องสายสุดที่รักของข้าไม่ใช่หรอ เอาแล้วไงเจ้าถึงถือหญ้าหางจิ้งจอกอยู่ล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆหวังเผิงลูกพี่ลูกน้องของเจ้าของร่างนี้ทั้งสองคนไม่ลงรอยกันตั้งแต่เด็ก ข้าขี้เกียจเล่นกับเจ้าใส่หัวไปซะ นี่เจ้าสติไม่ดีจริงๆด้วยเจ้าจะเอาของสกปรกพวกนี้กลับบ้านงั้นเหรอ ก่อนอื่นหญ้านี้ไม่ใช่หญ้าหางจิ้งจอก ประการที่สองข้ายังคงเป็นทายาทลำดับหนึ่งของตระกูลและทั้งตระกูลหวังเจ้ามีอำนาจสั่งให้ข้าเอาอะไรกลับบ้านได้หรือไม่ได้ด้วยงั้นเหรอ มันไม่ใช่ยาหางจิ้งจอกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นทำให้ข้าหัวเราะใจแทบขาดแน่บอกมาว่าไม่ใช่ยาหางจิ้งจอกเนี่ยนะ เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายคนโตของตระกูลหวังนี่มันซักไปกันใหญ่แล้วมีอะไรผิดปกติกับสมองของเขาหรือเปล่าก็เป็นไปได้ได้ยินมาว่าวันนี้เขาไปที่หอนางลมมา เสียดายพ่อของเขาได้รับบาดเจ็บมาเป็นเวลานานแต่เขาก็ยังคงเล่นกับสาวๆในหอนางลม หลีกทางเดี๋ยวนี้นะ ข้าจะหลีกทางให้ก็ได้หากเจ้ายอมมาเป็นสาวใสให้ข้าสัก3 วัน ว่ายังไงล่ะ เจ้า ใส่หัวไปให้พ้น สายตานั่นมันอะไรกันน่ากลัวมากเจ้านี้มันก็แค่คนขี้แพ้ข้าคงมองผิดไปแน่ เจ้าคิดว่าเจ้ายังเป็นนายน้อยของตระกูลหวังอีกหรอใครทำให้เจ้ามั่นใจแบบนั้นหรือว่าความมั่นใจนี้มาจากยาหางจิ้งจอกในมือของเจ้างั้นเหรอ ถูกต้องมันมาจากยาหางจิ้งจอกในมือข้านี่แหละ สมองเจ้าคงเพี้ยนไปแล้วจริงๆขยะพวกนี้จะเอามาใส่อะไรได้ ทำยังไง ห้าเส้นนั้นก็มาเดิมพันกันไหม มาเดิมพันกันว่าเจ้าจะสามารถหลอมยาอายุวัฒนะโดยใช้ยาหางจิ้งจอกนี้ได้หรือไม่ ถ้าเจ้าหลอมยาอายุวัฒนะไม่ได้เจ้าต้องโค้งคำนับ3 ครั้งและเรียกข้าว่าพี่ชายเมื่อได้พบกับข้าในวันข้างหน้าแล้วถ้าเจ้าแพ้ล่ะ หากข้าแพ้เจ้าสามารถขอสิ่งใดข้าก็ได้ กำหนดเวลา1 เดือนหากเจ้าแพ้จากนี้ไปเมื่อพบกับข้าก็จงเรียกข้าว่าท่านปู่ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าเจ้าจะเอามันไปทำยาได้จริงๆเหรอ เจ้าใส่ยาหางจิ้งจอกมาทำเป็นยาทำเหมือนข้าเป็นคนโง่ข้าว่าเจ้านั่นแหละที่โง่ฮ่าฮ่าฮ่า ใจคนโตตระกูลหวังดูเหมือนว่าจะเพี้ยนไปแล้วจริงๆถึงพูดว่าเอายาหางจิ้งจอกไปทำยาได้ น่าเศร้าจริงๆไม่เพียงแต่ทรัพย์สินของตระกูลจะถูกส่งมอบให้คนอื่นแต่ตอนนี้สมองก็ไปหมดแล้ว ว่าแต่ยาหางจิ้งจอกเลยในเมืองหนานเจนี้มีนักปรุงยาแค่ไม่กี่คนเอง ต้องกลัวเชื่อใจนายน้อยคนนี้ อย่าเล่นตุกติกละ ห้ามใช้ส่วนผสมอื่นๆ หรือทำเป็นยาธรรมดา ต้องทำเป็นยาอายุวัฒนะเท่านั้น ดังนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว และเมื่อข้าทำสำเร็จแล้ว เจ้าสามารถนำยาอายุวัฒนะไปที่ร้านขายยาเพื่อตรวจสอบได้ หากพบว่าข้าใส่สิ่งอื่นนอกเหนือจากยาหางจิ้งจอกเท่ากับว่าข้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เช่นนั้นก็มาทำสัญญากัน ขอบใจเจ้ามากที่ทำให้ข้าได้กลับมาเกิดใหม่ มา ข้ามีประสบการณ์มากมายและคุ้นเคยกับอุณหภูมิในการกลั่นและสัดส่วนของยาอายุวัฒนะนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเกรงว่าเตาคงจะระเบิดไปนานแล้ว ชั่วโมงต่อมาใกล้เสร็จแล้ว ด้วยพลังในตอนนี้นี่คือที่ข้าทำได้มากที่สุดแล้ว ในโลกนี้ทุกคนกำลังฝึกฝนเวทมนต์แต่ไม่มีใครฝึกฝนบำเพ็ญเซียน การบำเพ็ญเซียนเป็นการเดินทางสู่สวรรค์โดยพื้นฐานแล้ว ซึ่งมีคุณสมบัติทักษะทรัพยากร และแม้แต่โชคก็ล้วนเป็นสิ่งสำคัญ ในยุคปัจจุบันอาจจะไม่ได้ขาดทรัพยากรแต่ขาดทักษะหลัก ดังนั้นข้าจะขอเป็นคนแรก นายน้อย นายน้อย ท่านทำให้ข้ากลัวแทบแย่ การหลอมยาจะทำกันได้ง่ายๆยังไง แม้แต่ในเมืองหนานเจ๋ก็ยังมีแค่นักปรุงยาเพียงไม่กี่คน ข้ารู้สึกตกใจแทบตาย ตอนที่ได้ยินเสียงระเบิดจากห้องเมื่อสักครู่ เฮ้อเฮ้อนายน้อย ท่านไม่เป็นอะไรนะ เอาล่ะเสี่ยวฐาน เจ้าตัวเปียกไปหมดแล้ว วาย